เราเทพศิรินทร์เทพศิรินทร์ระบินระบือ เรา นั้นหรือคือนักกีฬาสง่าสนาม ทั่วทุกแดนพ่ายแพ้แก่พระนามใครมายามเกียรติเราเราไม่ยอมเราไม่ยอม Glory Glory เทพศิรินทรา Glory Glory เทพศิรินทรา Glory Glory เทพศิรินทรา It's the best school in the land. เราเทพศิรินทร์เทพศิรินทร์ระบินระบือ เรา นั้นคือนักกีฬาสง่าสนาม ทั่วทุกแดนพ่ายแพ้แก่พระนามใครมายามเกียรติเราเราไม่ยอมเราไม่ยอม Glory Glory เทพศิรินทรา Glory Glory
ชีวิตของเด็กผู้ชายทุกคนที่สามารถเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์แห่งนี้ได้ และพวกเราทุกคนที่กำลังนั่งชม presentation นี้อยู่ ก็เป็นเด็กชายไทยเพียงไม่กี่คนที่ได้รับความภาคภูมิใจนี้ ความหวังของเด็กชายไทยเกือบทุกคน ที่อยากได้เข้ามาศึกษาในสถาบัน แห่งนี้ที่มีชื่อเสียง โรงเรียนเทพศิรินทร์เป็นความภาคภูมิใจเกินที่จะบรรยายจริงๆย้ายห้องเรียนไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน พวกเราจะย้ายจากตึกเยาวมานไปตึกแม้น จากตึกแม้นมายังตึกนิพาทำเช่นนี้เรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน ด้วยความเป็นเด็กของพวกเรา คงไม่มีใครคิดหรือตระหนักในเรื่องการที่เราจะต้องเปลี่ยนห้องเรียนไปเรื่อยๆ เช่นนี้ เป็นสิ่งที่สูญเสียทั้งเวลาและสมาธิ รวมทั้งเพิ่มความอ่อนล้า และความเหน็ดเหนื่อยโดยไม่จำเป็น จะดีแค่ไหน ถ้าในสมัยนั้นมีรุ่นพี่ใจดี คิดและตระหนักถึงเรื่องแบบนี้แทนพวกเรา โดยร่วมมือกับผู้บริหาร ในการที่จะปรับปรุงจัดสรรและสร้างห้องเรียนที่มีคุณภาพทำให้พวกเราได้มีห้องเรียนเป็นประจำของตัวเองในแต่ละห้อง และไม่ต้องเดินย้ายห้องไปเรื่อยๆ ในห้องเรียนมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย เพื่อปรับปรุงและสร้างบรรยากาศให้การเรียนมีประสิทธิภาพ เพิ่มความตั้งใจให้แก่น้องๆในการศึกษาเล่าเรียน เป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไป ณ วันนี้วันที่พวกเราเติบใหญ่ เป็นรุ่นพี่ใจดี มองเห็นและเข้าใจในปัญหา ความยากลำบากดังกล่าวอย่างถ่องแท้ สิ่งที่เราเคยประสบมาในอดีต
สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านผมธรรมนูญเผ่าทองจีนนะครับ ปัจจุบันเป็นประธานรุ่นของพวกเรานะครับหรือคือรุ่น สองสามสองห้า หรือวงเล็บ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เก้าสิบเจ็ด หมายถึงว่าเทพศิรินทร์เนี่ย ตอนปีที่เราจบเนี่ยผ่านไป เก้าสิบเจ็ด ปีแล้วตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมานะครับ วันนี้มีความยินดีที่ได้กลับมายืนบนสนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับ โรงเรียน ที่พวกเราเคยเล่าเรียนมาเมื่อกว่า สามสิบ สอง ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับให้มาร่วมในงานเลี้ยงรุ่นของเราซึ่งปีนี้จะจัดในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ชื่องานว่ากลับบ้านกราบแม่ลำเพยสามนะครับและได้ข่าวว่าปีนี้อาจารย์ตอบรับการมาร่วมงานของเราค่อนข้างมากนะครับกว่า หกสิบ ท่านด้วยกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่เนี่ย จะมีการสัมภาษณ์ทางท่านผอ.นะครับให้กล่าวเชิญชวนพวกเรานะครับให้ทราบถึงกิจกรรมของโรงเรียนนะครับแล้วก็ เรายังมี ทางโรงเรียนเองเนี่ยยังขาด การสนับสนุนทางด้านการเงินในด้านต่างๆหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของห้องเรียน เรื่องของ กิจกรรมต่างๆนะครับเรื่องของทุนการศึกษาอะไรต่างๆนะครับ ผมมาในวันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของรุ่นของเรานะครับซึ่งรุ่นของเราก็จะมีตัวแทนห้อง ครบทุกห้องนะครับก็ได้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับที่ผ่านมา ก็ได้มีการทำกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียน ทำกิจกรรมกับพวกเราในกลุ่มเองนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมกับทางสมาคมนะครับซึ่งจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยรุ่นเราก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ นั้นปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งเป็นกิจกรรมในเรื่องของการเลี้ยงรุ่นของเรานะครับ ก็เลยอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยมาร่วมงานกันให้มากๆนะครับทำลายสถิติ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนานี้นะครับที่ห้องประชุมเทิดพระเกียรติโรงเรียนเทพศิรินทร์ของเรานะครับขอบคุณครับ
เรา ได้ร่วมมือกับท่านผอ.อนันต์ผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการจะร่วมมือปรึกษาหารือทำสิ่งที่เคยเป็นปัญหากับพวกเรามาแล้วหลายต่อหลายรุ่นในวัน
ต้องขอชื่นชมพวกเราทุกคนนะครับที่ รุ่นเรานะครับได้ไปช่วยโรงเรียน ก่อนล่วงหน้ามาแล้วนะครับในการที่จะสร้าง ห้องเรียนคุณภาพ เรื่องเป็นห้องเรียนที่สร้างให้กับน้องๆนะครับที่ต้องบอกว่าห้องเรียนเรานั้นตั้งแต่สมัยเรานั้นก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรมาเลย นะครับและจนบัดนี้ เราจะต้องมาช่วยกันนะครับเพื่อ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับน้องๆต้องถามว่าน้องโชคดีไหม น้องโชคดีกว่าเราเยอะ น้องโชคดีกว่าเราเพราะว่ามีพี่ๆที่มาสนับสนุนแบบนี้ นะครับมีรุ่นพี่หลายคนมีคุณวิเชียรมีคุณธรรมนูญนะครับอีกหลายๆคนที่เข้าไปดูแลโรงเรียน และโรงเรียนเราก็ได้รับการสนับสนุนจากรุ่นอื่นเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ก็ทราบข่าวทราบข่าวว่าพวกเราจะระดมทุนช่วยโรงเรียนนะครับขอชื่นชมทุกคนนะครับ เงินทุกคนนั้นต้องบอกว่าขณะนี้เราพอจะมี เมื่อเราพอจะมีแล้ว เรากลับมาตอบแทน ก็เป็นการแสดงการกตัญญูกตเวทิตากับโรงเรียนแถมได้บุญกุศลด้วยก็คือทำให้น้องๆได้รับประโยชน์ทำให้น้องๆได้รับ ความ เจริญรุ่งเรืองเราก็เจริญรุ่ง
เพื่อนๆครับไม่มีโอกาสดีๆเช่นนี้บ่อยนักที่พวกเราจะได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณสถานศึกษาที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่เราโดยเราจะร่วมกันสร้างถาวรวัตถุที่ยั่งยืนอยู่ตลอดไปให้แก่รุ่นน้องๆจึงขอเชิญชวนเพื่อนๆมาร่วมกันสมทบทุนอยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงห้องเรียนแห่งนี้หากวันนี้ท่านสะดวกมอบเงินก็มอบในบางส่วนก่อน ถ้าหากท่านใดไม่ได้เตรียมเงินก้อนใหญ่มาก็ขอให้ท่านแสดงความจำนงโดยแสดงตัวเลขให้ท่านผอ.อนันต์หรือคณะกรรมการรุ่นของเราทราบเพื่อเราจะได้ดำเนินการติดต่อขอรับมอบเงินในโอกาสต่อไปครับ